เปิดพูลวิลล่าเหมือนคาเฟ่เกาหลีเลย นี่มันบ้านพักหรือว่าคาเฟ่เกาหลีเนี่ย คือแบบมีความ cute เวอร์
So here we go again, it's no surprise. 'Cause we know better.
สวัสดีค่ะทุกคน เราสองนุ่นพามาเปิดพูลวิลล่าเหมือนคาเฟ่เกาหลีเลย เราอยู่ที่จันทบุรีนะคะ
กับที่นี่นะคะ บ้านแม่พูลวิลล่าค่ะ เป็นที่พักนะพูลวิลล่าสไตล์แบบมินิมอลน่ารักมากคิมิโนโตะมากนะคะ แล้ว location ก็คืออยู่ใกล้ตัวเมือง
คือชื่อดูแบบว่าบ้านแม่ดูธรรมดานะ แต่ทุกคนพอเข้ามาแล้วทุกคนจะแบบ เฮ้ย ว้าว คือแบบตั้งแต่เข้ามานะยัง story ไม่หมดเลยอะ <laughs> คือถ่ายรูปได้ทุกมุมมาก เราไม่ได้โม้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงเว้ย
เดี๋ยวเริ่มจากด้านนอกของเขาเลยนะ ที่เป็นไฮไลท์ตอนนี้แสงกำลังสวยมากนะทุกคนก็คือ
สวยมากช่วงนี้ก็คือตอนเย็นนะ
If you want more than to stay alive, so come on over, we can make it through. Take my hand, I know just what to do.
สระเขานะ กว้างอยู่นะ คือเหมือนแบบยาวอะสามารถว่ายได้จริงนะ แล้วก็มีแบบแบ่งโซนที่เป็นสำหรับเด็กๆเล่นได้ด้วยนะคะ ก็จะมีโซนตื้นกับโซนที่ลึก
ตรงนี้ที่เห็นใกล้ๆเนี่ยเป็นโซนที่แบบเด็กน้อยเล่นนะ แล้วก็ไกลหน่อยก็คือลึกลงไปนะคะ
ส่วนด้านหลังเรานี่แบบน่ารักมากจริงๆเหมือนยกแบบคาเฟ่เกาหลีมาไว้ตรงนี้อะคาเฟ่ที่แบบเอ้ยทุกคนสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยอะเนี่ยมีแบบว่าหมากรุกนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านชื่อป้ายบ้านแม่เขาเนาะเออคือเข้ามาแล้วแบบถ่ายรูปเพลินมากอยากจะบอก <laughs> มีความตื่นเต้น นี่เห็นว่าตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้
อา ว้าว
แบบโอ้ความต้นมงต้นไม้ดอกไม้ก็คือเยอะมาก
Take my hand, I know just what to do. Just what to do.
นี่คือแค่ด้านนอกนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเรื่อยๆเลย จากตรงนี้อ่ะมีเด็กเล่นน้ำเลยนะคะทุกคน
นี่คือบอกเลยว่ามากับเด็กน้อย เด็กน้อยก็สนุกใช่ไหมครับ
happy ไหม happy ไหม
อ้าว อ้ายโดดโชว์ไปเลย อันนี้เป็นสระโซนเด็กนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสระที่แบบลึกหน่อยผู้ใหญ่มาเล่นกัน แล้วก็ตอนนี้วิวกำลังแบบแสงสวยเลย
จะเป็นวิวแบบนาเนาะเขียวๆ แล้วก็ช่วงเย็นมีน้องวัวด้วยนะทุกคน
As we look up at the stars in the sky, did we ever stop and wondered why we let our love shine all through the night? Just you.
เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ข้างนอกว่าว้าวแล้วข้างในนี่ก็ว้าวไม่แพ้กันนะ ตามมาตามมานี่
ตรงนี้เป็นโซน
นี่คือมุมนั่งเล่นนะ
living room
โซฟาตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ แล้วก็มีทีวีอยู่ตรงนี้เนอะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้องครัวนะ ซึ่งก็ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ มีเครื่องครัวให้ครบทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูด้านในห้องนอนเขานะคะทุกคนนี่ที่นี่มีสามห้องนอนนะ ห้องนอนแรกอยู่ด้านล่างนะคะ บอกเลยว่า
เหมือนคาเฟ่เลยอะแกดูดิ คือถ่ายรูปได้ทุกมุมมากมุมนี้ก็ต้องถ่ายนะ มีความแบบกระจกแล้วก็ตกแต่งด้วยโคมไฟเหมือนพระจันทร์เลยเนาะ คือมันมีความแบบคิมิโนโตะมากๆอะดูดิ อันนี้เป็นห้องนอนในฝันเลยนะคะ อยากได้ห้องแนวมินิมอลน่ารักแบบนี้ และในห้องก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ นี่นะ ห้องน้ำก็ครบเลยทั้งแบบ shower toilet
แค่ห้องแรกก็น่ารักมากเลยนะ
ใช่เฮ้ยเราไม่คิดว่าแบบห้องเขาจะตกแต่งแบบน่ารักขนาดนี้คือถ่ายรูปเพลินมาก ใครที่มากับแก๊งเพื่อนสาวๆอ่ะต้องชอบมากๆแน่ๆทุกคน เดี๋ยวไปดูต่อมันนี่คือแค่ห้องแรก เดี๋ยวไปดูชั้นบนจะมีอีกสองห้อง
อ่า
มา
ตามมาดูชั้นสองกันทุกคน เริ่มที่ห้องเล็กก่อนเลยดีกว่ามา อ่า โอ
มันแบบว่า หิวมากเลยเนาะดูดิ
้
โอ้ย คือชอบที่เขาตกแต่งคือเป็นของแบบของใหม่แล้วก็ตกแต่งได้แบบวัยรุ่นมาก มีความมินิมอลมาก เหมือนเป็นบ้านพักสมัยใหม่ที่แบบโดนใจอ่ะ เออ มันน่ารักมาก ห้องนี้ก็มีห้องน้ำเหมือนกันนะทุกคน นี่
คือที่นี่มีสามห้องนอนแล้วก็สี่ห้องน้ำนะทุกคน ก็คือมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีห้องน้ำตรงห้องรับแขกด้วย
ส่วนนี้ส่วนนี้ก็น่ารัก เนี่ย เก๋กรู
นี่ต่อไปเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้นะ มาทาดา
ว้าว เตียงใหญ่สองเตียงนะคะ ก็คือนอนได้สี่คน ดูดีความตกแต่งห้องมันน่ารักเนอะ
โอ้ห้องนี้มองลงไปเห็นสระว่ายน้ำแบบชัดเจนนะ แล้วก็เห็นวิวทุ่งนาตรงนี้ด้วย
โอ้สวยมากเลยอะ ตรงนี้ก็มีแบบเก้าอี้ มีโต๊ะที่แบบว่า feel คาเฟ่มากเวอร์เพื่อนๆนี่โอ้ยังเก๋อะนึกว่าอยู่คาเฟ่บอกแล้วว่า นี่มันบ้านพักหรือว่าคาเฟ่เกาหลีเนี่ย คือแบบมีความ cute เวอร์ด้านหลังนี้จะเป็นห้องน้ำแบบเปิดอย่างนี้นะคะลองเข้าไปดูได้
นี่เข้ามาก็เป็นซิงค์ล้างมือล้างหน้าอะไรอย่างนี้ก่อน แล้วก็พวกส้วมแล้วก็ฝักบัวแยกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในห้องเนี้ยมันจะมีชั้นบนแบบนี้ด้วย นุ่นว่าเขาสามารถเสริมเตียงได้อีก ถ้าเกิดว่ามากันหลายๆคนเนาะก็จะกลายเป็นแบบนอนด้านบนเพิ่มได้อีก นี่คือห้องนอนทั้งหมดของบ้านแม่พูลวิลล่านะคะ ต่อไปเราจะไปลองใช้ facility ของเขากัน แล้วก็สระว่ายน้ำที่แบบน่าจะเล่นได้เพลินๆเลยนะเธอเนอะ
ใช่แล้ว ก็ที่นี่อยู่จันทบุรีนะทุกคนก็ใครที่แบบมากันเป็นกลุ่มนะ เหมาะมากและชอบความน่ารักความมินิมอลของห้องพักนะ รับรองว่าถ่ายรูปเพลินมากจะ story ไม่หยุดเลยเป็นตะเข็บเลยแหละทุกคน
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงอื่นของบ้านกันจ้า
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길 어.
นี่ มีคนแบบสนุกสนานกับการว่ายน้ำมากเลยนะ โอ้โห โอ้โห พูลวิลล่าที่นี่เป็นไงครับ สุดยอดไหม
ยอด 내 가슴을
โอ้ ย
사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든
โห นี่นะคะว่ายน้ำเสร็จแล้วเราก็มาปิ้งอะไรกินกันนะคะ เบาๆนะคะ เบาๆ เธอเบาๆ ไหม้หมดแล้ว
ไฟมันแรงมากอะทุกคน นี่ดู
อือหื
โอ้ย
อ
ถูกแล้วแหละ พร้อมเสิร์ฟ
ไปจ้า เยี่ยม โห ฝั่งทางนี้ อื้อหือ
คุณไม่ได้เบบี้นะ
หอมมาก นี่ฝั่งทางนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มพร้อม อื้อหือ
상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어. 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you Come with me. Can't you hold my
The next morning.
hand and leave? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another pick and choosing. You with me in this song. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑 이라.
ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากพูลวิลล่าแล้วนะ แล้วก็มาชิลกันอยู่ริมหาดคุ้งวิมานนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารทะเลแบบให้นั่งกินกันชิลๆริมหาดแบบนี้เลย เออ ซึ่งเราสั่งอาหารไปแล้วแหละ เออ ตอนนี้รออาหารอยู่แล้วก็นี่ ใครที่มาแถวหาดคุ้งวิมานแล้วอยากกินซาชิมิเขาก็มีขายด้วยนะ ชุดละสองร้อยห้าสิบเอง นี่นี่
ดูจีดูดีไหม เอาไม่เป่าทำไม
อืม
เป่าเป่า
อื้อหือ สดจริงอะไรจริงแล้วน้ำจิ้มก็แซ่
เออ
บแซ่บ อร่อยทุกคน
ก็ถ้าใครที่มาพักที่บ้านแม่พูลวิลล่านะ แล้วก็อยากจะมาชิลทะเลก็เลยมานิดนึงเองเนาะคงวิมาน
เออ ประมาณ สามสิบ นาทีนะอยู่เออ
อยู่ไม่ไกล
อยู่ไม่ไกลใช่
อืมก็แวะมาเที่ยวชิลริมทะเลก่อนกลับกรุงเทพก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปกินข้าวกินอาหารทะเลที่เราสั่งมาก่อนนะ
ใครสนใจบ้านแม่พูลวิลล่านะคะ ก็ดูลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อเขาได้ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย